เอ่ยปากอะไรเยอะ แต่จะบอกว่าเขารอดูจังหวะและเวลาที่คนเราอะต้องมีของดีนะเว้ย มันถึงจะได้อะไรเยอะแบบมหาศาล พี่รู้ไหม นุ่นวรนุชเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะ
ค่ะ
มาบูชาองค์อาจารย์นะ
ค่ะ
ผัวซื้อบ้านให้สองหลัง หลังละ 120 ล้าน บอกว่าเธอ ฉันอยากซื้อบ้านให้เธอจังเลยอะ
เหรอ
เธออยากได้ไหมตรงเนี้ย 120 ล้านซื้อให้ แล้วนุ่นวรนุช อาจารย์ก็บอกว่านุ่นให้นุ่นอะบูชาองค์นี้นะลูก ที่เป็นแม่ราคาพระกฤษณะกับพระพิฆเนศองค์เนี้ยไปอะ แล้วนุ่นเอาไปตั้งนะที่บ้านนะ แล้วนุ่นจะได้เงินจากไหนไม่รู้ พี่รู้ไหม ผัวบอกว่าเธอเอาเงินไปใช้เล่นๆ ไป 100 ล้าน นุ่นวรนุช ใช่ คือเอามาให้อาจารย์ดูเลย เขาให้บัตรเลย มีเงินอยู่ 100 ล้าน
ว้าว
เอามาใช้ เอาไปใช้เล่นๆ บอกอย่างเงี้ย พี่รู้ไหมตอนเขามา ผัวไม่รักเขาเลย
อ๋อ
ตอนมาปรึกษาอาจารย์อะ ใช่ แต่พออาจารย์แนะนำให้เขาทำ เขาทำตาม เพราะว่าคนเราอะ พี่ต่อให้เราสวย เรารวย หรืออะไรก็ช่าง แต่มันไม่มีอะไรผลักดันให้ดวงอะนะคะ
ค่ะ
มันก็จะไม่ได้อะไรที่แบบเกินความคาดหมายพี่ โดยเฉพาะคนมีเงินอะ แม่งมันฉลาดเนาะพี่เนาะ
ใช่
มันฉลาดใช้